สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ Weekly C ทรี ในวันนี้ซีจะพาคุณผู้ชมเดินสำรวจงาน commart ไทยแลนด์ ยกที่ หนึ่ง ของปีนี้นะคะ ซึ่งต้องขอบอกว่าก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปซีเคยไปที่ ซี อี เอส สองพันสิบสอง แล้วก็ได้พูดถึงอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่สามารถทำให้ทีวีกลายเป็นคอมพิวเตอร์ได้ แต่ในงาน commart นี้มีดีกว่าและเล็กกว่าด้วยค่ะสำหรับคนที่ไม่อยากเปลี่ยนทีวีเป็น Smart TV นั่นก็คือตอนนั้นซีพูดถึงตัวกล่องที่ทำหน้าที่เหมือนกับคอมพิวเตอร์แต่มาปี สองพันสิบสาม ซีเพิ่งได้ไปเดินสำรวจในงาน commart ไทยแลนด์ ปีนี้มาค่ะ ซึ่งก็เป็นยกที่หนึ่งของงาน commart ปีนี้พอดีหลังจากซีเพิ่งจะกลับมาจากงาน CeBIT นะคะ ซีได้เห็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งเป็นอุปกรณ์ตัวเล็กๆ ขนาดเท่ากับ thumb drive ซึ่งสามารถทำให้ทีวีธรรมดาในบ้านคุณกลายเป็น Smart TV ได้ค่ะ การที่ทำให้ทีวีเป็น Smart TV ได้ ก็เหมือนกับว่าตัวมันเป็นคอมพิวเตอร์ยังไงอย่างนั้น แต่ที่แปลกก็คือขนาดนั่นเอง เพราะว่าขนาดเล็กเท่านิ้วแม่โป้งของเราเนี่ยแหละค่ะ อุปกรณ์ตัวนี้วิธีการใช้คือนำไปเสียบกับจอทีวีธรรมดา เสียบแล้วทีวีเราจะสามารถเล่นแอปได้ ดู YouTube ได้ เวอร์ชันนี้ที่ซีมายืนดูอยู่นะคะ ใช้วิธีในการเชื่อมต่อกับพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ค่ะ แต่ว่าสายยังดูระยงระยางอยู่พอสมควรนะคะ ที่ตลกที่สุดก็คือใช้เมาส์ในการควบคุมนั่นเองค่ะ แต่ก็น่าสนใจดีนะคะ เพราะว่าตรรกะนี้ทำให้เรารู้ว่าเทคโนโลยียิ่งพัฒนาไป อุปกรณ์ยิ่งตัวเล็กลง และราคาถูกลงด้วยนะคะ ช่วงนี้ไปติดตามข่าวไอทีอื่นๆที่น่าสนใจในงาน commart กันค่ะ Intel เปิดตัว เอ็น ยู ซี พี ซี ยุคต่อไปจะมีขนาดเท่าฝ่ามือ แต่มีความสามารถเทียบเท่ากับ พี ซี ขนาดปกติ asus เปิดตัว taichi เครื่องลูกผสมระหว่างโน้ตบุ๊กและแท็บเล็ตจิ้มจอ สอง หน้าจอ ที่แยกทำงานได้อิสระต่อกัน รองรับการใช้งานที่หลากหลาย ถึงไร้เงา Galaxy เอส สี่ ในงาน commart Samsung ยกขบวนโน้ตบุ๊กสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตมาลุยตลาดครบทุกรุ่น ฮือฮา sharp ลุยตลาดสมาร์ทโฟนจอใหญ่ถึง ห้า นิ้ว และสามารถใส่ได้ สอง ซิม แต่ตัดหน้าคู่แข่งด้วยการทำราคา dump ตลาดถึง หกพันเก้าร้อย บาท นี่แหละค่ะ คุณผู้ชมคะสิ่งเล็ก ๆ ที่เรียกว่าเทคโนโลยียิ่งก้าวหน้าไปมากขึ้น อุปกรณ์ก็จะเล็กลงฉลาดขึ้น ที่สำคัญก็ราคาถูกลงด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ